สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวง เป็นคำทำนายในเดือนมีนาคมนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกรในเดือนมีนาคม 2565 เราจะใช้ไพ่ทาโร่กับไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ตั้งแต่ 16 มกราจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของทุกปี สามารถใช้ดูได้ทั้งลัคนามังกรแล้วก็ราศีมังกร แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะการเงินแจ่มใสนะ ดวงเรื่องการทำมาหากิน การเงิน โอเคเลยอะแจ่มใส มีเกณฑ์เก็บเงินเก็บทองอะไรเนี่ยได้ มีเกณฑ์ทำงานเก็บเงิน ชาวราศีมังกรกับชาวลัคนามังกรน่ะ ในเดือนมีนาคม 2565 2565นี้นะคะ ถือว่าหมดเคราะห์แล้วนะ แต่ว่าคุณน่ะ จะ เสียใจในเรื่อง ความรัก ยังช้ำใจในเรื่องความรัก ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเจนตรงที่ว่าสำหรับท่านที่มีแฟนแล้วมีผัวแล้วนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยท่านที่แต่งงานแล้ว มีแฟนแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่อนข้างสูง จากไพ่ชุดนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องความอิจฉาริษยานะคะอันนี้เป็นไพ่ ในตำแหน่งอลินะได้ไพ่ ในตำแหน่งอลิเนี่ยได้ไพ่หมอผีวูดู ปาปาเล็กกะหมอผีวูดู เอคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับ เจอผู้หญิงทำเสน่ห์ใส่เจอผู้ชายทำเสน่ห์ใส่ก็ได้นะ แต่คุณไม่ต้องกลัวไปหรอกเพราะว่า ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันเป็นสิ่งที่โชคชะตากำหนดมาแล้ว ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยปัญหาทุกอย่างที่คุณเผชิญปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดให้เป็นแบบนั้น มันก็อาจจะแบบมีคนคิดร้ายคุณน่ะ แต่ว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ ฝนตก ให้รีบ ไถนาปลูกข้าวในเดือน มีนาคมอ่ะเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการทำงานการทำธุรกิจของคุณเลยนะ มันมีจังหวะที่ดีที่คุณอ่ะสามารถหาเงินหาทองได้
เป็นอะไรหรือเปล่าออฟฟี่
เดี๋ยว คุณก็จะ เจอคนใหม่ๆเข้ามาดามแผลใจอ่ะ ในด้านความรักเนี่ยมันเป็นประมาณว่า คนรัก เพศตรงข้ามอ่ะ ไม่เป็นไปตามที่คุณคิดน่ะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับคนที่แต่งงานแล้วสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะมีปัญหาในด้านความรักอ่ะคือมันไม่เข้าใจกันมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ความรักของคุณในช่วงเดือน มีนาคมเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบ มันเหมือนคุณจะรู้สึกเบื่อกับสิ่งที่ ต้องเผชิญมันเป็นอารมณ์แบบมันเหมือนเบื่อแล้วคุณเองก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ดี คนรัก จริงๆถ้าตีจากตามไพ่เนี่ยมันแปลว่าคนรักจะเริ่มตีตัวถอยห่างนะ ในดวงความรักของชาวราศีมังกรอะสำหรับคนที่มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วหรือคนคุยเนี่ยเหมือนกับว่าเพศตรงข้ามพยายามตีตัวออกห่างจากคุณนะ แต่มันจะมีคนใหม่มาติดพันมาลุ่มหลงมารักคุณน่ะในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณเสน่ห์แรงมาก คุณเนี่ยเสน่ห์แรงมากมีคนมาตามเยอะมากเลยนะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยจะมี เพศตรงข้ามมาลุมมาตุ้ม มาลุมมาตุ้มลุมรักคุณมีคนเข้ามา ขอเป็นแฟนมีคนมารักมีคนมาชอบเป็นช่วงที่คุณเสน่ห์แรงมาก เดือนมีนาคมเนี่ยคุณเนี่ยเสน่ห์แรงมากดูภายนอกเนี่ยคุณเหมือนแบบผีเสื้อที่เปล่งประกายอ่ะดูภายนอกนะคุณเหมือนผีเสื้อที่เปล่งประกายอ่ะ ดูภายนอกเนี่ยคุณดูแบบ เจิดจรัสดูเปล่งประกายดูแฮปปี้ดูดี ภายนอกเนี่ยมันเหมือนกับว่าคือใครๆเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นดาวเด่น คุณดูมีความสุขคุณดูน่ารักอ่ะแต่ว่าในใจลึกๆของคุณเนี่ยคุณน่ะซ่อนความทุกข์เอาไว้เนี่ยเยอะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะ มันมีเรื่องที่คุณน่ะเสียใจหลายๆอย่างแต่คุณไม่บอกใครภายนอกคุณอาจจะดูมีความสุขดูแฮปปี้ดูแจ่มใสอ่ะแต่ภายในคุณน่ะมีความทุกข์
อะไรเนี่ย ทำไมด้วย และ น่าจะสิ
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะ ปัญหาทุกอย่างจะจบลงด้วยดีเพราะว่าคุณน่ะจะได้รับความช่วยเหลือ ในเดือนมีนาคมอ่ะคุณอาจจะต้องระมัดระวังนะอาจจะมีคนน่ะจ้องที่จะเอาเปรียบคุณทางด้านการเงิน คนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนเป็นตัวเป็นตนน่ะคุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์คุณมีเกณฑ์มีลูก
ฉันชื่อซัมเมอร์ รู้แล้วเราอยู่ห้องเดียวกัน ไม่ต้องทำก็ได้นะ ทำอะไร ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนฉัน ริชมอนบอกให้ทำใช่ไหมพูดอะไรแปลกๆออกกี้ ก่อนเปิดเทอมครูริชมอนบอกบางคน ให้มาเป็นเพื่อนกับฉัน เขาเปล่าบอกฉัน ต้องบอกสิเขาไม่ได้บอกเขาบอกแน่เขาแค่หลอกนายฉันจะตามที่ชีวิตแย่แล้วเชื่อแล้วอย่ากลัวสิ ฉันไม่ชอบให้ใครกล่าวหาโอเค รู้แล้ว
อืม คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ในเดือนมีนาคมเนี่ยเหมือนกับว่าคุณน่ะพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะคุณต้องการให้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่มันดีขึ้นคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเหมือนผีเสื้อลอกคราบอ่ะ เหมือนคุณน่ะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้มันดีขึ้น จากความที่ว่าคุณเคยเสียใจกับอะไรหลายๆอย่างคนที่เข้ามาหาคุณน่ะมันก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดี เนี่ยคุณมีเพื่อนที่ดีนะที่สนับสนุนคุณ คุณมีความเสียใจอะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณเสียใจก็คือในอดีตคุณเคยทำบางอย่างอ่ะมันผิดพลาด ในอดีตคุณเคยทำบางอย่างที่มันผิดพลาดอาจจะเมาเหล้าจัดแล้วไปนอนกับกระเทยแล้วก็ติดเอดส์แล้วคุณก็เสียใจ คุณได้รับข่าวไม่ดีอ่ะแล้วคุณก็ร้องไห้ คุณได้รับข่าวไม่ดีมาแล้วคุณก็ร้องไห้ เป็นข่าวร้าย โดนไล่ออก ติดเอดส์ สอบตก ได้รับข่าวร้ายอ่ะสอบตก ป่วย ญาติเสียตกงานโดนไล่ออกอะไรประมาณเนี้ย คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีชีวิตที่มันดีขึ้น เพราะความเสียใจหลายๆอย่างอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมัน เลวร้ายคุณอะสะเทือนใจหลายๆอย่าง คุณมีคนที่ให้ความช่วยเหลือ แต่ศัตรูอ่ะก็เป็นปัญหาทำให้คุณเป็นทุกข์ไม่ใช่น้อยๆ บางครั้งคุณก็มีอาการเหมือนคนซึมเศร้าด้วยซ้ำ คุณสามารถทำงานเก็บเงินได้ในเดือนมีนา คุณมีเสน่ห์มีคนมาตามรักตามจีบเยอะใบเนี้ยจะหาเงินได้เยอะเลยแต่คุณพอใจที่จะอยู่กับบ้านทำงานอยู่เงียบๆคุณพอใจอ่ะที่จะ เก็บเงินทำงานเก็บเงิน คุณพอใจที่จะทำงานอย่างเดียวอ่ะมีคนมารักมาชอบคุณเยอะนะแต่คุณ ไม่ต้องการอะไรคุณอยากทำงานอ่ะ ก็คือเดือนมีนาคมอ่ะคุณก็อันเนี้ยสาวทอผ้า อันนี้ก็สาว ก็เป็นสาวทอผ้าอีก ก็คือ ในเดือนมีนาคมอ่ะคุณก็ทำแต่งานอ่ะเหมือนคุณ ไม่อยากใส่ใจอะไรอ่ะคุณชีวิตของคุณอ่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเด่นชัดคุณทำแต่งาน บางท่านอ่ะมีความคิดอยากจะเรียนต่อนะ ในด้านความรักเนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณก็ไม่กล้าที่จะจีบไม่กล้าที่จะตัดสินใจ คุณเป็นคนที่เชื่อเรื่องการทำนายดวงนะเป็นคนชอบดูดวงส่วนหนึ่ง สิ่งที่คุณจะทำในเดือนมีนาก็คือทำงานแล้วก็นอน มันมีบางอย่างที่เข้ามากระทบจิตใจอ่ะทำให้คุณ เสียใจ มันมีบางอย่างอ่ะที่เข้ามากระทบจิตใจทำให้คุณเสียใจอ่ะแต่สิ่งเนี้ยคุณก็ เลือกที่จะเข้มแข็งเพื่ออนาคตของตัวเองแล้วก็ของลูก สำหรับท่านที่ยังโสดอยู่เนี่ยคุณก็พยายามทำทุกอย่างอ่ะเพื่อวางรากฐานให้อนาคตของตัวเองเนี่ยมัน มีสิ่งดีๆและมีความมั่นคง เพราะคุณเป็นคนที่ต้องการความมั่นคงไง คือตัวคุณอะต้องการความมั่นคงเพราะฉะนั้นอะคือคุณก็ไม่อยากให้ อดีตมันทำลายอนาคตน่ะเพราะดูจากไพ่แล้วมันเหมือนกับว่า คือคุณน่ะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเพราะว่าคุณน่ะ ผ่านเรื่องแย่ๆผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะ ได้ไพ่พระกฤษณะนะคะ ก็เสน่ห์แรงค่ะพระกฤษณะเนี่ยมีฉายาเยอะมากเป็นหมื่น แล้วก็เทวีไกรยานะคะ ได้ไพ่กฎแห่งกรรมนะคะ ได้ไพ่เทวรูป ได้ไพ่จักระนะคะได้ไพ่จักระ ได้ไพ่พระนารายณ์ อันนี้เป็นจักระบริเวณอวัยวะเพศนะ แล้วก็ได้ไพ่จักระที่ สมองจักระบริเวณสมองจักระบริเวณนี้เป็นจักระ ของตาที่สามนะ อย่างรู้อดีตชาติการพัฒนาทางด้านพลังจิต ในเดือนมีนาคมเนี่ยสติปัญญาของคุณน่ะจะเพิ่มสูงมากเลย จะมีการพัฒนาทางด้านสติปัญญา คุณจะมีความสุข ในเรื่องเซ็ก สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยจะมีเสน่ห์ ในเดือน บอกได้เลยว่าในเดือนมีนาเนี่ยจะมีคนน่ะมารักมาชอบคุณเยอะแยะเลย จะมีคนมารักมาชอบคุณเยอะแยะเลย แล้วก็เป็นจังหวะด้วยนะที่ว่าคุณน่ะอาจจะได้เนื้อคู่ที่ร่ำรวย มีเกณฑ์ที่จะได้แฟนรวยหรือได้เงินจากคนรัก คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เหมือนชาติที่แล้วอ่ะ คุณอาจจะทำกรรมบางอย่างมา ชาตินี้ยังต้องเจอสถานการณ์แบบเดิมอยู่ มันเป็นกรรม เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ว่า เนี่ยต้องร้องไห้อ่ะ เพราะว่าถูกกรรมเก่าตามเล่นงาน วิธีแนะนำก็คือพยายามทำบุญหลายๆวัดนะ พยายามทำบุญ7วัด7วาเนี่ย เพื่อจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดี คุณควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง เพราะว่าไพ่กฎแห่งกรรมอ่ะมันขึ้น ก็เป็นจังหวะที่ว่าเหมือน ก็คงอาจจะต้องใช้กรรมอ่ะ คือมันยังไม่มีอะไรพิเศษนะ เราก็มาดูไพ่ชุดสุดท้ายกันนะคะ มันยัง คือเอ๋มีความรู้สึกว่าเดือนมีนามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ เพราะว่าคุณก็ทำแต่งานไง คือคุณไม่สนใจอะไร มีคนมารัก มีคนมารัก มีคนมาชอบอ่ะ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าคุณอ่ะ อยากรวย อยากได้ตังค์ คุณอยากรวย คุณอยากได้ตังค์ คุณอยากมีเงิน ในเดือน มีนาคมอาจจะเป็นเดือนที่คุณน่ะมีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันจะทำให้แบบมีคนมาหลงมารัก มีคนมาชอบ มีคนมาแบบ มีคนมาติดพันคุณน่ะเยอะเลย อาจจะมีปัญหาทางด้านเอกสารสัญญาเข้ามานะ เป็นปัญหาทางด้านเอกสารสัญญาเข้ามา อาจจะเป็นปัญหาทางด้านคดีความปัญหาทางด้านเอกสารสัญญาก็ได้ ใน เดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะได้ยินข่าวลือแปลกๆ หรืออาจจะมีคนเอาข่าวที่ทำให้ตกอกตกใจมาพูด มีคนเอาข่าวบางอย่างมาพูดให้ฟัง คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล หรือจู่ๆนะ ก็มีคนน่ะมาชวนไปเที่ยวต่างจังหวัด ในเดือนมีนาคมมีเกณฑ์เดินทางไกล อาจจะได้ไปต่างประเทศ เป็นช่วงที่เกี่ยวกับการเดินทางไกล และก็มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่อเมืองนอก ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะมีโอกาส ได้ไปทำบุญที่วัด ได้ไปเที่ยววัดเก่าๆ และอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกหมอดูร่างทรง อาจจะได้ไปดูดวง ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ คุณก็ฉลาดสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ แต่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เหมือนผีเข้าผีออกนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย งานที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แสงสีเสียง วิทยุโทรทัศน์ ขายมือถือ งานหนังสือหรืออะไรก็ตามเนี่ย ถือว่าหาเงินได้ค่อนข้างดี ความรักเนี่ยยังไม่แน่ไม่นอน บางครั้งก็รัก บางครั้งก็บางอารมณ์ก็อยากมีแฟน บางอารมณ์ก็ไม่อยากมีแฟน สุขภาพทรุดโทรมนะคะ สุขภาพทรุดโทรม ในเดือนมีนาคมอ่ะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการทำฟันนะ จะเป็นโรคในช่องปาก โรคเหงือก โรคฟัน โรคเหงือก อะไรแบบเนี้ย มีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทกับคนใกล้ชิด เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะ อาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาท ทะเลาะกับแฟน จะได้รับข่าวสารจากทางไกล มีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยง มีลาภปาก อาจจะมีคนน่ะ ส่งการ์ดมาเชิญคุณไปงานแต่งงาน มีดวงได้ไปงานแต่งงาน จะได้รับอาหารถูกปาก ได้กินโต๊ะจีน ได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ มีเกณฑ์ได้ไปงานแต่งงาน มีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยง หน้าที่การงานก้าวหน้าดี คนที่ทำอาชีพเป็นทหารตำรวจ งานที่เกี่ยวกับต้องเดินทางบ่อยๆ มีเกณฑ์เดินทางไกลบ่อยๆ เป็นช่วงที่คุณทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยมาก บอกได้เลยค่ะว่าเดือนมีนาคมเนี่ย คุณน่ะจะทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยโดยตลอดจนทำให้ร่างกายทรุดโทรม ให้ระวังป่วยโรคในช่องปาก การงานก็คือทำมากจนเกินไป ทำเกินที่เขาให้ทำ เขาให้ทำ100คุณทำ120ในด้านการเงินคือคุณก็หาเงินเก่งนะ ใช้ก็เก่ง จะได้รับข่าวดีจากทางไกลค่ะ ในบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นข่าวดีคือจะกำลังจะได้เงินจากทางไกลอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองที่จะได้มาด้วยความสามารถ อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับงานทางด้านเอกสาร มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์เดินทางไปงานศพก็ได้นะ เป็นงานที่เกี่ยวกับ อาจจะมีคนชวนคุณไปงานศพ ได้ไปงานเลี้ยง ได้ไปงานศพ งานแต่ง งานศพ งานกินเลี้ยง งานฉลอง งานกินเลี้ยง อาจจะได้รับข่าวร้าย มีคนอิจฉาริษยาให้ระวัง อาจโดนคุณไสยมนต์ดำ คุณทำงานค่อนข้างหนัก คนที่ทำธุรกิจนะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถือว่าเงินดีนะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายเงิน เป็นช่วงที่สติปัญญาดีค่ะในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดมีมานะอดทนในการทำงานเดินทางบ่อยบางทีก็หลงหลงลืมลืม เป็นช่วงที่วุ่นวายอ่ะบางทีก็ขี้หลงขี้ลืมแต่เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากนะ เป็นช่วงที่ว่าคุณบ้างานอ่ะ เดือนเป็นช่วงที่คุณอ่ะจะหมกมุ่นกับการทำงานแต่ว่า เป็นช่วงที่ มีเสน่ห์ไปไหนมาไหนก็มีคนชอบ จะมีผู้คนรักใคร่ เป็นเสน่ห์กับคนที่พบเห็นไปไหนมาไหนก็มีแต่คนชอบในเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากแล้วก็ มีคนมาแอบรักแอบชอบเยอะจะมีคนเอาของขวัญมาให้ ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยก็จะทำให้คุณน่ะติดต่องานได้สะดวก ส่วนเรื่องการเงินก็บอกได้เลยค่ะว่าก็ใช้ความสามารถของตัวเองหาเงินได้สบายๆแต่ก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นคำทำนายคร่าวๆนะคะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป